เนี่ยเมื่อวาน
ค่ะ เมื่อวานเล่าความฝันให้ฟังหน่อยอาจารย์
ครับผม อ๋อความฝันเดี๋ยวขึ้นไป
เหรอ
คุยนู่นดีกว่าทีเดียวเลย
เอาทีเดียวหลายคนเลยเหรอ
ครับเออไปเอาเอากระปูนู่นแหละ
ครับ
ฮะ
ครับ อันนี้มันดูยังไงไม่รู้ <laughs> ครับผมมาครับครับ
เหรอเอาสถานที่ไม่เหมาะใช่ไหมคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ บุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ดอนปู่ตานะครับ วันนี้ก็จะมาขอโชคลาภขอพรโชคลาภกับปู่ทองมานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอ อาจารย์ สามารถนะครับ วันนี้ว่าจะถามความฝันของอาจารย์ ว่าอาจารย์ฝันยังไงนะครับ
พากันมาแต่เช้าแล้วมามา
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
จะนอนขึ้นผีเด้จ้ะ
เออก็เห็นอยู่เห็นเล่าอยู่บ้าน
อ่ะแม่นบอก
เออ
เล่าเอิ้นไปกินเบียร์อยู่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไง มาพร้อมกันแล้วค่อยพูดใช่ไหมคะอาจารย์ เนาะ
พูดแล้วเพิ่นว่าหมอลำลงมาสั่นถามเพิ่
บอก
เออไม่ใช่
นว่า
อันนี้คุยที่ว่า
คุยกัน
โอ้คุยได้
รอบแรกเออเมื่อกี้
ค่ะ
บุญพาโชคก็บอกผมมาอยู่ทีแรกผมก็อยู่วัดนู่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยลงมาเอารถไปจอดไว้
โอ้เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
นี้ไว้
ตั้งกล้องกันเด้อ
อาจารย์
เอาตั้งกล้องอะ <laughs> เอาเดี๋ยวจะคุยให้ฟังทีนี้
เดี๋ยวจะตาม
สวัสดีครับผมสอพาโชคครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่
เจ๊
บุญ
ก็
ตังค่ะ
บุญธรรมนำโชคครับ
เจ๊ตังครับผม แล้วก็
บุญธรรมนำโชคครับ
บุญธรรมนำโชคครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นี่ก็อาจารย์สามารถชาแนลครับกล้องนี้ <laughs> เอา
อาจารย์สามารถ Channel นะคะใครอยากติดตามก็ได้เนาะ
ครับผม ผมจะคุยเรื่องความฝันครับผม ความฝันที่ได้ลงไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ ลงไปแล้วนะครับ ฝันว่า ผมเดินเข้ามาปุ๊บเราเห็นปู่ เดินนำผมมานี่ครับผม แล้วก็ไปชี้ตรง หลังคาบ้านเขาหลังนี้นะครับผม
อ๋อหลังหลังใหม่เนี่ยครับ
ครับหลังใหม่นี้นะครับ
ครับ
หลังใหม่บ้านเลขที่แปดห้าทับเก้าสี่ใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ ในความฝันผมผมไม่เห็นตัวหน้านี้ครับผมผมเหลียวขึ้นไปเห็นอยู่
ค่ะ
ตรงสังกะสีเลยครับ เหลียวขึ้นไปก็เห็นเป็นสามห้าสี่ครับ
เห็นอยู่หลังสังกะสี
ครับอยู่หลังสังกะสีจอมๆ
อยู่บนหลังคาใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับบนบนหลังคาเลยครับผม
ค่ะ
อาจารย์ฝันใช่ไหมครับ
ครับฝันครับผม
อ๋อเป็นความฝันของ
ฝันวันไหน
ครับเป็น
อาจารย์นะครับ
คะวันที่เท่าไหร่คะที่ฝัน
ความฝันครับผม ฝันจากนั่นก็ต่องวดจากที่ เอาหมอลำมาครั้งที่แล้วครับผม ที่
ต่องวดก็เป็นวันที่สิบเจ็ด
ครับประมาณนู้นแหละครับ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนู้นแหละ
อ๋อค่ะ
ครับต่อเหมือน
ฝันต่องวดเลย
ครับครับต่องวดเลยทีนี้
ค่ะ
มันก็ ทีนี้ปู่ยืนอยู่ตรงนี้ครับผม ทีนี้ ไอ้ก่อนปู่จะจากไป เขาว่า อะไรเนาะเขาว่าอย่าทิ้ง อย่าทิ้งห้าหก
อย่าทิ้งห้าหก
ครับ อ่าเขาว่าอย่าทิ้งห้าหกครับปู่ทีก็เดินจากไปเลยครับเขาว่าอย่าทิ้งห้าหกหลังที่ เขาชี้ให้ผมดูบน ตรงยอด บ้านเขาครับผม ตรงสังกะสียอดบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวขึ้นไปปุ๊บก็เห็น สามห้าสี่เลยครับผม แล้วปู่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ปั๊บ ก่อนเขาจะจากไปเขาว่า อย่าทิ้งห้าหกนั่นแหละครับผม มันก็ปู่ก็เดินจากไปเลย เขาว่าอย่างนั้นครับผม
ค่ะ
ครับในแบบ
อาจารย์ที่เดินมามองเห็นบนหลังคาเลยใช่ไหม
ความฝัน ครับเห็นบนหลังคาเลยครับ เห็นบนหลังคาเลย
ค่ะ
แต่ตัวนี้ปู่เขาว่าที่ว่าสองตัวนั้นเขาว่าอย่าทิ้งครับผมอย่าทิ้งห้าหก
ครับ
ค่ะ
ครับผมเอา
โอ้ยเข้ากล้องนะครับ
สามตัวสามตัวก็บอก
เพื่อ เป็นแนวทางครับผม
สามตัวก็บอก อย่าทิ้งห้าหกนะคะ
อ่า
บอกทั้งสามทั้งบนทั้งบนทั้งล่าง
เพื่อแต่สามตัวนี้สามตัวอาจจะเป็นสามตัวบนครับสามห้าสี่นี่ครับผม
สาม
แต่สองตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ
สามตัวบน ครับเป็นสามห้าสี่
ห้าหกไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
เออไม่แน่ใจครับ ตัวที่ปู่ว่าอย่าทิ้งนี้
ครับ แต่ที่แน่ๆคือสามห้าสี่
ครับ
นะครับ
สามห้าสี่ครับ
สามห้าสี่
แต่สำหรับเดี๋ยวหลังจากหมอลำจบนี้ครับผมทีนี้ก็ จะให้เพื่อเป็นแนวทางอีกครับสองตัวล่างครับทีนี้
ตอนนี้เราต้องรอลุ้นสองตัว
ครับ
ครับรอลุ้นกันครับผม
อีกนะคะ ตัวนี้คงจะเป็นทีเด็ดนะคะสองตัวนี้
ครับ เป็นทีเด็ดครับผมหลังจากหมอลำจบนี้แล้วก็ อย่างเก่าอย่างเดิมแล้วครับผมก็หลังเวทีครับผมค่อยมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมเอฟ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความ
ซีทุกท่าน
นี่เป็นความฝันเนาะ
ฝัน
ครับเป็นความฝันครับผม
ความฝัน ความฝันของอาจารย์
ครับ
สองตัวนี่เอ่อเกี่ยวกับความฝันไหมคะอาจารย์
ครับก็ อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนี่ครับผมเครือข่าย
ค่ะ
ที่ว่าอย่าทิ้งห้าหกนะใช่ไหมครับ
เดียวกันนี่แหละ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อาจารย์จะเฉลยเนี่ยหลังหมอลำเนี่ยอยากถามไอ้หลังที่จะเฉลยหมอลำเนี่ยมันมันเกี่ยวกับความฝันด้วย
แต่ตัวนั้นปู่เขาว่าอย่าทิ้ง ครับ
มันเป็นเลขฝันเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ไหมคะ
ครับมันเป็นเลขฝันเหมือนกันเกี่ยวกับตัวนี้
อ๋อ
ครับอันนี้
แต่
อันนี้เป็นความฝันของ
แต่เออ
เด็ดอีก
อาจารย์
แต่เป็นเด็ดครับผมเออแต่เป็นเด็ดครับ
เด็ดกว่านี้กว่านี้อีก สรุปแล้วคือหลังหมอลำจบจะเป็นช็อตเด็ดใช่ไหมคะ
ครับช็อตเด็ด สองตัวครับเพื่อเอาไปเป็นแนวทางปู่เขาก็ จะให้อย่างเก่าแล้วครับผม ครับ สวัสดีนะครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
เสียงเพลง
ขอบคุณมาก
ครับ
มาครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
พอดีเสียงเพลงมาพอดีนะคะเดี๋ยวยังไง
ครับผมครับนี่ก็
ก็
ต้องขอ
ครับ ก็ดี
ปิดเสียง ก่อนนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวจะตามถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ตามนี้นะครับ
เก้าศูนย์ รองห้าศูนย์กับแปด
จะมี เด่นเด่น จะจะมีเด่นมีร่อง
ไปแล้วเนาะ เลขหนาอยู่หนาสารปูหนาวนั่นเห็นว่าหนาสารปู ต้องโค้งเศร้านี่ ลงมาทำงาน
ห้าศูนย์บอกคุณพ่อนะ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อยู่
ห้าศูนย์เก้าศูนย์ได้เบิดมาบ่เขาเป้าเบิด
อยู่ท้องแม่อุทัย
น่าหนาวเบิ่งเอา
ห้าศูนย์พี่น้อง
มันมอดแล้วค่ะ
บ่เอา มอดแล้วกันมอดแล้วกันนั่นนี่ นั่นน่ะเอาให้เบิ่ง
ค่ะมันมอดแล้วนะคะอุ้ยหา
อุ้ยชัดเจนเลย
อ่าถูก
นั่นน่ะเห็นอยู่มาทำงานแต่ตีห้า
ห้าศูนย์เมืองเกิ้งอยู่วัด
ห้าศูนย์ตัวบักใหญ่เมืองเกิด
เพิ่นยันบ่ชัดเจนเพิ่นมาให้อีก
ครับ
ค่ะ ห้าศูนย์ ตรงกันเนาะ
ฟันธงว่าห้าศูนย์ว่ะ
เอาว่าเข้ากันบ่ ไปใช้กับบ่ได้
ห้าศูนย์ก็ไม่เห็นลายมองเนี่ย
ครับ เอาเบิ้งอยู่นี่กับก็ได้ดอกพี่น้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับนี่ครับตามนี้นะครับ
ฟัน ธงปังปัง
ใช่ไหมคะ
แม่
เช้ามาที่
ห้าศูนย์ร้อนนะครับเด่นก็มูห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะครับ ตัวใหญ่เมืองเกิ้งพี่น้อง
อ่ะห้าศูนย์
ครับผมสวัสดีครับ
ตัวเลขที่ว่าสองตัวล่าง
อ๋อสองตัว
สวัสดีค่ะ
มาตามสองตัวล่าง
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าจะบอกเอ่อหลังหมอล
ครับผมหกแปดครับ
ำหกแปด
แปดแต่ผมก็ลงคลิปแล้วครับผม
หกแปด
ลงคลิปไปแล้วครับ
ก็เป็นตัวกลับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
หกแปดครับผม
ใช่ตัวเดียวกันกับที่แปดหกหกแปดใช่ไหมคะ
ครับหกแปดแปดหกก็ตัวเดียวกันนะครับแต่อย่าลืม
อย่าลืม
หก
ห้าหก
หกนี่มันเป็นเก้าก็ได้ครับ
อ๋อ ตีลังกาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมมันตีลังกา
อ๋อสรุปสรุปแล้วตัวเด่นสุดจะจะมีแปดหกหกแปดใช่ไหม
ผม แบบปล่อยคลิปไปแล้วหกแปดครับผม
เน้น
เน้นหก
เด่นสุด
ครับ
ตัวนี้แหละค่ะช็อตเด็ด
ที่ เอฟ ซี ทุกท่านเขา
ทุกท่านรอคอยนะคะ
ครับรอคอยครับผม
เน้นหกแปด
แต่กันเก้าเก้าแปดไว้ครับ หกนี่กับเก้ามันมันอาจจะ
อาจจะพลิก
ครับมันพลิกพลิกได้ครับผม
ค่ะ เด่นนะคะเด่นกับ
ครับ
กับหกแปดนะคะ
ครับหกแปด
กันกันเก้าแปดอาจารย์ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ สรุปแล้วตัวเลขที่อาจารย์บอกว่าสองตัวนะคะช็อตเด็ดสองตัวนะคะ ก็คือหกแปดนะคะหกแปดนะคะ แต่ปู่จ้ำให้เนาะตัวรองห้าศูนย์ตัวรองห้าศูนย์แล้วก็ตัวรองแปดหกของอาจารย์ก็คือหกแปด
ครับผม
อันนี้เก้าศูนย์ค่ะเก้าศูนย์ค่ะเขียนผิดค่ะพ่อบุญธรรมเขียนผิดนะคะท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยตัวนี้จริงๆล่างเก้าศูนย์เป็นเวลา เออ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความสุขความเจริญและโชคดีในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ
กำลังใจให้อาจารย์สามารถด้วยนะคะอยากได้ตัวเลขโชคลาภ กำลังใจให้อาจารย์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ขอบคุณครับ
เพราะว่างวดหน้าเราจะได้โชคดีต่อๆไปเนาะ
ดีกันทั่วครับงวดนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังคนผู้ไทยด้วย